สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวนะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ครับในคลิปนี้คือเก่าครับในคลิปนี้กสิพาท่านผู้ชมครับตามหาแนวทางเลขเด็ดเลขดังเนาะครับเนาะ ตามสัญญาครับมื้อนี้มาสิมีแนวทางนะครับเนาะสำหรับแนวทาง เลขซอง90,000เนาะครับเนาะมื้อนี้ว่าสินำเสนอเลขซอง90,000ครับเลขซอง90,000นี่ แอดนี่ก็เห็นมา2งวดแล้วครับ เห็นมา2งวดครับ งวดแรกของเพิ่นครับเข้า3ตัวครับ417ครับ417ตรงๆงวดที่แล้ว เข้าไปที่50เนาะครับเนาะเข้าที่50ครับ งวดนี้ครับงวดที่3ครับ มาหอดธรรมชมเราสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะสำหรับหวยซอง90,000ครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะคลิปแรกครับที่เอามานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมฟังเมืองครับสำหรับแนวทาง หวยซอง90,000เนาะครับเนาะหวยซอง90,000ก็ยังต้องขอบอกท่านผู้ชมครับบอกท่านผู้ชมครับบอกท่านผู้ชมสู่ผู้คนนะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขซองนะครับเนาะเลขซองวิ่งบนนะครับเนาะ วิ่งบนครับและเลขซอง60,000ลางครับช่วงเข้าพรรษาเนาะครับเนาะช่วงเข้าพรรษาเพิ่นสิบ่ได้ให้เนาะครับเนาะช่วงเข้าพรรษาเขาเจ้าว่างดให้ครับงดให้เนาะครับเนาะต้องรอออกพรรษาได้ครับเด้อรอออกพรรษาครับ เราออกพรรษาครับแอดก็แจ้ง ตามที่ว่าข้อมูลเพิ่นให้มานะครับเนาะก็เลยแจ้งบอกท่านผู้ชมครับเฮาก็หาแนวทางของเฮาครับหาแนวทางของเฮาและแนวทาง ที่มันให้จับคู่ให้คือเก่านะครับเนาะจับคู่ให้คือเก่าครับ ถ้าเลขสายทหารครับเลขสายทหารถ้าได้มากก็สิเอานำเสนอครับเพราะว่าได้เลขสายทหารมาอีกหม่องนึงครับ งวดที่แล้วเขาเจ้าให้2กับ5ครับเข้าไปที่5เนาะครับเนาะ เลขสายทหารสายนี้ ยังขั้นหลุดเนาะครับเนาะก็รอเบิ่งเขาเจ้าจะให้วันใดเนาะครับเนาะ ให้วันใดถ้าให้มากก็เสียมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับอย่าเว้าหลายอย่าห่างครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาอย่าเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมสู่ผู้คนครับทั้งในทั้งช่องก็เป็นแชร์สื่อกลางนำเสนอแล้วครับเด้อนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นครับบ่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันทั้งใดทั้งสิ้นครับให้ท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับจากสถิติครับจากสถิติเนาะครับเนาะหวยซอง90,000ครับหวยซอง90,000ครับจากสถิติเก่าเพิ่นครับนี่ครับ ที่งวดวันที่1เดือน7นะครับเนาะ1มิถุนายนครับเลขออก417ครับ เข้าไปที่417นะครับเนาะ417ครับเข้าไปที่417แล้วก็เลขบนและเลขล่างเนาะครับเนาะเข้าที่1617ครับก็ถือว่า งวดแรกนี่ งวดแรกก็ เห็นอยู่ครับแต่ว่าเลข มันจะเข้าหรือเปล่าเลยว่าการนำเสนอครับก็รอเบิ่งสีตีเนาะครับเนาะรอเบิ่งสีตีว่าสิเข้าอีกหรือเปล่าเนาะครับเนาะ จากสีตีงวดนี้เข้าไป 3ตรงตรงนะครับเนาะ417ครับ417เข้าไปตรงๆครับ แล้วก็16นะครับเนาะส่วนงวดเมื่อกี้ครับ งวดเมื่อกี้นะครับเนาะจากสถิติงวดที่แล้วนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดที่แล้วครับหวยซอง90,000ครับ งวดวันที่16กรกฎาคม2565นะครับเนาะฟันบนวิ่งหาครับวิ่งหานะครับเนาะบนจับคู่ให้250 256ครับบน50ครับ วิ่งล่างหาครับ จับคู่ให้2หาครับเลยออก53นะครับเนาะพ่อพี่น้องครับก็เข้าไปที่5005บนครับ ก็ถือว่า ยังแม่นยังตรงอยู่นะครับเนาะสำหรับงวดที่2ครับแอดเห็นอยู่ด้วยครับเด่นแอดเห็นอยู่ครับ แอดก็ชื่นชอบว่า50ครับ ชื่นชอบเป็น50ล่างก็52 25แต่มักไปที่53 50มากกว่าสิเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางนี้ครับถือว่ายังเดินดีต่อครับงวดนี้ครับเพิ่นให้มาแล้วครับสำหรับหวยซอง90,000ครับงวดวันที่1สิงหาคม2565เนาะครับเนาะมาฮอดเฮาสิเป็นใดพี่น้องครับมาฮอดเฮาสิเป็นใดเนาะครับเนาะจะเดินดีเดินต่อหรือเปล่าเนาะครับเนาะ นี่ครับสำหรับหวยซองครับวันที่1สิงหาคม2565ครับวิ่งบนไปที่9เม็ดเดียวพี่น้องครับ9เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะจับคู่ให้3ตัวคือ6 5 9 8 4 9บน5 9 4 9ล่าง วิ่ง4ตัวเดียวครับวิ่ง4ตัวเดียวนะครับเนาะจับคู่ให้คือ4 5 4 6 4 9ครับ4 5 4 6และ49นะครับเนาะ4 5 4 6 4 9ครับสำหรับแนวทาง หวยซองนะครับเนาะสำหรับเลขบนเนกะ ตรงกันอยู่นะครับเนาะตรงกันกับแอดอยู่ครับ แต่ว่าแอดกับสงสัยหาเก้าแล้วครับเด้อหาเก้านี่เริ่มไหม้แล้วครับพี่น้องครับตัวที่แอดว่ามันดับนะครับเนาะ ตัวที่ว่าแอดดับแอดกสิ กันไว้จังหน่อยเนาะครับเนาะกสิกันไว้จังหน่อยครับเลขดับไม่มีกองฉลากครับกสิอาจจะไล่ครับเพราะแอดไล่ไว้ที่93 94 95เนาะครับเนาะอาจจะไล่ไว้จังหน่อยกันไว้จังหน่อยเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางครับส่วนเลขล่างครับเลขล่างเพิ่นก็ มี4 5 4 6 4 9 4 5 4 6 4 9ก็หลุดกันแต้มเดียวแล้วครับพี่น้องครับหลุดกันแต้มเดียวเนาะครับเนาะทางช่องของทางช่องก็6336ครับพิษแต้มเดียวหลุดกันแต้มเดียวครับ เพราะว่าเลขล่างมันมีสูตรหนึ่งที่ว่าเด่นล่าง2ตัวมาตัวครับมีสูตรหนึ่งครับมี2สูตรครับคือกันพี่น้องครับ เลข2สูตรจะเหมือนกันมากเลข2ตัวมาตัวนะครับแต่แอดบริทำชิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ2ตัวมาตัวครับที่สูตรที่เดินดีก็คือ บนกับ3กับ4ล่างกับ3กับ4 แอดว่าถ้าสูตรเดินดีทั้งสองทั้งบนทั้งล่างอาจจะมา3บน3ล่างหรือ4บน4ล่างนี่ครับอันนี้คือการวิเคราะห์ไว้ครับเพราะว่าสูตรมันได้3 4 3 4ทั้งบนทั้งล่างครับ ถ้าซ้ายวิ่งนี่ก็คิดว่า3กับ4นี่น่าจะมาแรงนะครับเนาะน่าจะมาแรงน่าจะว่าพลาดครับบ่บนกระล่างนะครับเนาะ ให้บนกระล่างครับ ครับนี่นะครับสำหรับแนวทางครับหวยซองครับที่มานำเสนอมาฝากท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมสู่ผู้ทุกคนครับได้รับชมรับฟังมานี้เนาะครับเนาะ ก็ย้ำคือเก่านะครับเนาะสำหรับหวยซองนะครับเนาะ หวยซอง 90,000 ครับในงวดที่3นะครับเนาะ2งวดที่แล้วก็เข้ามาทั้ง2งวดนะครับ เข้า2งวดนี้งวดที่3ครับ ถึงเฮาจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะก็ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับหวยซอง 90,000 ครับวิ่งบนนะครับเนาะ1สิงหาคม2565ครับวิ่งบนวิ่งไปที่9เม็ดเดียวนะครับเนาะวิ่ง9เม็ดเดียว จับคู่3ตัวคือ6 5 9 8 4 9นะครับเนาะ ส่วน2ตัวคือ59และ49ครับ59และ49ส่วนเลขล่างวิ่ง4นะครับเนาะวิ่ง4ครับ วิ่ง4ร่างจับคู่ให้คือ45 46 49ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหวยซองแดงเฮาเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับเปรียบเทียบกับหวยซองแดงครับหวยซองแดงนี่งวดที่5นะครับเด้องวดที่5ครับ งวดที่5ครับสำหรับหวยซองแดง งวดที่แล้วคือ งวดที่4นะครับเนาะงวดที่4งวดที่แล้วคืองวดที่4หวยซองแดงครับ สำหรับท่านใดครับ บ่เห็นไอ้หวยซองแดงนะครับเนาะยังบ่เห็นหวยซองแดงว่าแอดได้ลงแท้เดี๋ยวแอดฝากลิงก์ไว้เบิ่งนะครับเด้อสำหรับหวยซองแดงครับ ฝากลิงก์ในกล่องข้อความครับในคลิปงวดที่แล้วครับที่ลงที่บอกท่านผู้ชมว่า3หรือ4 4งวดหรือเปล่าครับ4งวดงวดที่4ครับงวดที่4วันนี้งวดที่5เนาะครับเนาะ ฝากลิงก์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับกดเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ แอดบ่ได้ว่าเลขออกเราถึงมาลงนะครับเด้อคลิปใดสองทางใดที่ว่าแอดลงครั้งแรกก็คือลงครั้งแรกครับ งวดที่แล้วหวยซองแดงลงครั้งแรกครับแต่มันเป็นงวดที่4ครับแต่ก็บอกท่านผู้ชมว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับเนาะวันนี้ซอง6 90,000นี่ก็ครั้งแรกครับแต่สถิติของเขาเจ้ามาเข้ามา2งวดแล้วครับวันนี้งวดที่3ก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมสุผู้คนครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยากเบิ่งสถิติหวยซองแดงก็ไปเบิ่งนะครับเด้อรับชมรับฟังได้ครับในกล่องข้อความนะครับเนาะฝากลิงก์กดลิงก์ในคลิปเก่าให้เบิ่งครับยืนยันว่า ได้จริงเห็นจริงเนาะครับเนาะได้ลงจริงให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับครับจังใดก็ขอบคุณสุผู้คนครับขอบคุณสุผู้คนที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบเนาะครับเนาะจังใดก็ทุกคนครับใครที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องในวังเย้าครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆเนาะครับเนาะทางดีและเลขคำนวณเลขวิเคราะห์เลขหวยเลขซองเลขลับดีๆเนาะครับเนาะที่แอดได้มานำฝาก นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะผู้ใดที่กดติดตามไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับบ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเด้อให้มันขึ้นรูปกระดิ่งครับรูปกระดิ่งลูกสั้นนะครับเนาะเป็นปุ่มดำๆปุ่มก็ขึ้นกระดิ่งครับให้มันขึ้นเป็นปุ่มดำกระดิ่ง พอถ้าบ่กดไว้ครับบ่กดไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าใน TikTok หลายท่านครับก็ว่าคือบ่เห็นคลิปเลขซองแดงคือบ่เห็นคลิปเลขซองแดง สาเหตุ กระดิ่งนี่สำคัญครับใน YouTube ถ้าบ่กดไว้คลิปลงไปครับ คลิปลงไปอาจจะบ่เห็นเนาะครับเนาะอาจจะบ่เห็นเพราะว่า YouTube เขาไม่แจ้งเตือนให้ได้เห็นนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ครับจังใดก็ทุกคนครับจังใดก็ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้ทุกคนนะครับเนาะรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้ทุกคนครับ เดินทางไปไหนกะแคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้คนครับมีโชคมีลาภวันที่1สิงหาคม 2565 สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะในคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ